สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ sales gallery ของโครงการซีลโคบางนา สามสิบหก ค่ะ คอนโดน้องใหม่สไตล์โมร็อกแคนที่นอกจากจะเก๋ไม่ซ้ำใครแล้ว ฟังก์ชันยังตอบโจทย์คนยุคใหม่อีกนะคะ แค่ฟังดูก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวเราตามไปดูห้องกันเลยดีกว่าค่ะ และสำหรับห้องแรกที่เราจะมาดูกันนะคะ ก็คือห้อง one bedroom ขนาด ยี่สิบหกจุดห้าห้า ตารางเมตรค่ะ เมื่อเปิดเข้ามานะคะ ทุกคนก็จะเจอกับโซนห้องนั่งเล่นนะคะ ที่แบบว่ากว้างกำลังพอดีเลยค่ะ สามารถวางโซฟาได้นะคะ หรือว่ามุมนี้เนี่ยทุกคนจะทำเป็นมุมทำงานเพิ่มเข้าไปอีกก็ได้เหมือนกันค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นโซนห้องครัวและระเบียงค่ะ ซึ่งห้องครัวที่นี่นะคะ เขาก็จะเป็นห้องครัวระบบปิดทุกยูนิตเลยค่ะ บอกลากลิ่นกวนใจที่จะเข้าไปในห้องได้เลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นโซนห้องนอนนะคะ ซึ่งโซนห้องนอนเนี่ยเป็นห้องที่ซินชอบมากๆเลยค่ะ เพราะว่าขนาดของห้องนะคะ กว้างกำลังพอดีนะคะ เราก็สามารถวางเตียงขนาด ห้า ฟุตได้ค่ะ หรือว่าใครที่แบบว่าอยากจะ built-in ตู้เสื้อผ้าแบบนี้เนี่ยก็สามารถทำได้นะคะ แบบไม่รู้สึกอึดอัดภายในห้องเลยค่ะ ถัดมาอีกนิดนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ซึ่งโซนห้องน้ำเขาก็จะแบ่งโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งเนี่ยอย่างชัดเจนเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ เขามาพร้อมกับโถสุขภัณฑ์จากแบรนด์ระดับโลกอย่างโคเลอร์ค่ะ บอกเลยนะคะว่าที่นี่เนี่ยเขาใส่ใจผู้อยู่อาศัยมากจริงๆค่ะ และห้องตัวอย่างถัดมาที่เราจะมาดูกันนะคะ ก็คือห้อง one bedroom ขนาด ยี่สิบแปดจุดห้าศูนย์ ตารางเมตรค่ะ ซึ่งห้องนี้นะคะก็เป็นห้อง one bedroom ที่มีขนาดกว้างขึ้นนะคะ โดยที่ทางโครงการเนี่ยเขาก็ได้เพิ่มในส่วนของโซนรับประทานอาหารเพิ่มเข้ามานะคะทำให้ห้องนี้เนี่ยดูเป็นสัดส่วนมากยิ่งขึ้นค่ะ และโซนถัดมานะคะก็จะเป็นโซนห้องนอนค่ะ ซึ่งพอเดินเข้ามานะคะ ห้องนี้เนี่ยให้ความรู้สึกแบบว่าโปร่งโล่งแล้วก็สบายมากเลยค่ะ เพราะว่าห้องนี้เนี่ยเขามีกระจกบานใหญ่นะคะ ที่เอาไว้คอยรับแสงธรรมชาติตอนเช้าแบบจัดเต็มไปเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ห้องนี้เนี่ยสามารถวางเตียงขนาดใหญ่ได้นะคะ หรือว่าจะ built-in ตู้เสื้อผ้าหรือว่าโต๊ะเครื่องแป้งเนี่ยก็มีพื้นที่ให้วางเฟอร์นิเจอร์ได้อีกเยอะเลยค่ะ และโซนถัดมานะคะก็จะเป็นห้องครัวค่ะ พอเดินเข้ามานะคะ ทุกคนก็จะเจอกับเคาน์เตอร์ท็อปหินสังเคราะห์นะคะ ที่ทางโครงการเนี่ยบิวมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ บอกเลยว่าสวยแล้วก็ดูดีมากเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ พื้นของห้องครัวเนี่ยเขาก็ยังเป็นพื้นกระเบื้องอีกด้วย ง่ายต่อการทำความสะอาดมากๆเลยค่ะ และโซนถัดมานะคะ ก็จะเป็นโซนห้องน้ำนะคะ ติดอยู่กับห้องนั่งเล่นเลยค่ะ เผื่อว่าเวลาแบบมีแขกมาหรือว่ามีเพื่อนๆมานะคะ ก็สามารถเข้าห้องน้ำได้ทางนี้เลยค่ะ ไม่ต้องผ่านห้องนอนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับห้องตัวอย่างของที่ Sirocco บางนา สามสิบหก บอกเลยนะคะว่าที่นี่เนี่ยเขาจัด layout ได้แบบว่า work สุดๆเลยค่ะ แล้วขอกระซิบอีกหน่อยนะคะว่าส่วนกลางของที่นี่เนี่ยเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่ แล้วก็จัดเต็มมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำทั้งสองสระ Co-working Space Fitness นะคะ แล้วก็ Oasis Park ค่ะ แล้วก็มีอย่างอื่นให้เลือกอีกมากมายเลยค่ะ และในส่วนของการเดินทางนะคะ ที่นี่เนี่ยก็ง่ายแล้วก็สะดวกสบายสุดๆเลยค่ะ เพราะว่าแค่ข้ามถนนไปนะคะ ก็จะเป็นเซ็นทรัลบางนาแล้ว แล้วก็ห่างจากทางด่วนบุรพาวิถีนะคะ เพียงแค่ สี่ร้อย เมตรเท่านั้นค่ะ และที่สำคัญนะคะ ที่นี่ก็ยังใกล้กับ บี ที เอส บางนาอีกด้วยค่ะ แล้วมาเป็นเจ้าของ Oasis แห่งการใช้ชีวิตและการพักผ่อนที่ Sirocco บางนา สามสิบหก กันค่ะ